พี่น้องครับอยู่ในขั้นตอนการ ลูบเทือกนะครับ ก็ปรับระดับที่นาไปในตัว นะครับลูบไปน้ำก็ปรับไปน้ำนะครับหม่องใดมันสูงก็ ปาดลงไปใส่หม่องต่ำนะครับ จะเฮ็ดให้นาได้เรียบได้เสมอกันนะครับ ปรับระดับที่นานะครับใส่กระดานยาวๆนี่แหละกวาดลงไปนะครับ หม่องใดต่ำก็เปิดหน้ากระดานขึ้น ขี้ตมหรือเลนก็ไหลออกนะครับหม่องใดสูงก็กดลง หน้าแปลงนี้ก็เป็นหน้าที่ เพิ่นไถไว้นะครับรถสมรถคูโบต้าไถไว้แล้วก็มาใส่รถไถซิ่งนะครับจิ้มเอา ใส่คุบซิ่งแลนจิ้มนะครับจนเละ แล้วก็มาปาดเลน ปรับระดับที่นาไปพร้อมนะครับหลังจากนั้นก็จะ ทำการลากร่องระบายน้ำนะครับ หน้าฝนจำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับร่องระบายน้ำ ถ้าบ่มีร่องระบายน้ำนะครับก็ลำบาก ในการที่จะต้องมา วัด ร่องน้ำนะครับ หรือขุดร่องน้ำ เพราะฉะนั้นการทำนาหน้าฝน นะครับ จำเป็นต้องมีถึงแม้จะทำนาหน้าแล้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเฮ็ดนาน้ำตมก็จำเป็นต้องมีร่องน้ำถ้าระบายน้ำออกได้เร็วนะครับก็ส่งผลให้อัตราการงอกของ เมล็ดพันธุ์ข้าว มีอัตราการงอกที่ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะทำการลากร่องระบายน้ำครับพี่น้องครับ แล่นกลางมาแล้วก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการลากร่องระบายน้ำละ การยาว 4.5 เมตรนะครับ เอา ไปอีก จะไปอีกรอบ